พักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา อันนี้บุกเข้าบ้านเหมือนกันคุณผู้ชมคะฝั่งของผู้ชาย วันนี้คนร้องเนี่ยเขาบอกว่าเคยคบกับผู้ชายคนนี้สมัยก่อนนะ เป็นอดีตกตตรด้วย แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นนักธุรกิจ คุณปุ๋ยค่ะ ผู้เสียหายบอกว่าหนูจะเลิกกับเขา เพราะมีปัญหาคือเขาตัดขาดกับภรรยาเก่าไม่ขาด แล้วพอเลิกเขาปุ๊บเขาบุกเข้ามาที่บ้าน ต่อหน้าแม่เลยนะคะคุณผู้ชมมาทำร้ายร่างกายจิกหัวเสร็จปุ๊บอุ้มตัวผู้เสียหายคุณปุ๋ยเนี่ยขึ้นรถไปแล้วเอาไปขังเอาไว้ที่บ้าน เหตุการณ์ทั้งหมดก็บอกก็ทำไมอ่ะก็ไม่ได้กลัวตำรวจเป็นพวกแบ็คดี เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ผิวดูกระจ่างใสแค่ผลัดเซลล์ผิวเก่าออกไป ได้เวลาผลัดเซลล์ผิวเก่าแบบมีโปรแล้ว
ใหม่ L'Oreal Paris Glycolic Bright Exfoliant Peel ผสานสารทรงพลัง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผ่านการทดสอบทางคลินิก จุดด่างดำดูจางลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ Glycolic Bright Exfoliant Peel จาก L'Oreal Paris
เพราะเราคู่ควร
เสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดาอาจไม่พอ ต้องนี่เลย Sensodyne Multi Care ด้วย สาม พลังช่วยปกป้องฟัน ช่วยลดการเสียวฟัน ลมหายใจหอมสดชื่น ครบคุ้มด้วย สาม พลัง ใช้ได้ทุกวัน
ร็อกหิน หรือว่า
ประโยชน์เต็มกล่อง เอส ยี่สิบหก Omega Plus
ปตทสผมุ่งมั่นสร้างความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อเป็นพลังให้ทุกพลังฝัน
เป็นพลังของพลัง
ตรงนี้มีความหวัง
ของพลัง
ให้ชีวิตมีความหมาย
ที่มั่นคงไม่หวั่นไหว
มุ่งฟ้าท้าทาย
เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ฝันของเรา
สี่สิบ ปี ปตทสผ
แพ้อากาศ น้ำมูกไหล มูกฟี่ แพ้อากาศ น้ำมูกไหล มูกฟี่ แพ้อากาศ น้ำมูกไหล แพ้อากาศ น้ำมูกไหล มูกฟี่ มูกฟี่ ยาเม็ดแก้แพ้ ลดน้ำมูก คลอเฟนิรามีน มูกฟี่ ยาสามัญประจำบ้าน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
แม่การเรียนรู้เล็กๆของลูก ยิ่งใหญ่เสมอ ใหม่ซีรีแลกจูเนียร์โจ๊กแซลมอน
เคยลองทุกอย่างที่ว่าดี แต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่ จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึง เจ็ด ชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
ให้ลูกสนุกกับทุกสิ่งที่อยากเป็น
ผมอยากเป็นนักสำรวจ เป็นนักวิจัย เป็นฮีโร่ ช่วยเหลือคนอื่น
ดูเม็กซ์ดูโปร สาม ดี Iron Plus มาพร้อมสารอาหารดีๆ อีกมากมาย สนุกได้เยอะก็เรียนรู้ได้อีกเยอะ ชดา อร่อย ชดาร่อย ชดาลำ ชดาแซ่บ แซ่บร่อย อร่อย ลำ ชูรสไทยให้จัดจาน ไทยชูรสตราชดา
วาสลีนกลูตาไฮยา ผสานกลูตาโกลและไฮยาลูรอน ประสิทธิภาพเหนือกว่าวิตามินซี เจ็ดสิบ เท่า สัมผัสเซรั่มแตกตัวเป็นน้ำ ช่วยจัดการผิวหมองคล้ำ เผยผิวด้วยฉ่ำวาวใสเล่นแสง ด้วยกลูตาไฮยาสูตรใหม่
แม่การเรียนรู้เล็กๆของลูก ยิ่งใหญ่เสมอ ใหม่ซีรีแลกจูเนียร์โจ๊กแซลมอน
งานเยอะ ถ้าต้องไปจัดการเรื่องไฟฟ้าเนี่ยรายได้หายแน่ แต่ไม่ยุ่งยาก ไว ไม่เสียเวลา แค่คลิกก็ครบจบทุกเรื่องไฟฟ้า เอ็ม อี เอ e-Service การไฟฟ้านครหลวงในมือคุณ
ถ้ามีอาการท้องอืดจากกรดมากในกระเพาะอาหารบรรเทาด้วยอีโน ยาผงฟูซิตริกแอซิด โซเดียมไบคาร์บอเนต โซเดียมคาร์บอเนต ยาสามัญประจำบ้าน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ทริปในฝัน เซ็นทรัมซิลเวอร์ ห้าสิบ plus กล้าใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการ วัย ห้าสิบ ปีขึ้นไปเสริมด้วยเซ็นทรัมซิลเวอร์ ห้าสิบ plus
ร็อกหิน หรือว่า
ประโยชน์เต็มกล่อง เอส ยี่สิบหก Omega Plus
น้องบอล มาทำอะไรคะวันนี้
ผมอยากเปิดสนามเทนนิสครับ
ให้การดูแลส่งต่อไปได้อีก กสิกรไทยประทับใจไปได้อีก
คุณว่ายุงกัดกี่ตัวถึงเป็นไข้เลือดออก ถ้าโชคไม่ดีตัวเดียวก็เป็นแล้วครับ ใช้กยสิบห้าสิช่วยกันยุงห่างไกลจากไข้เลือดออกใช้ดีกันมานานละกยกันยุงมั่นใจกยสิบห้า
สนับสนุนโดยเรื่องชาอย่าปล่อยให้ชินเมทิโคบอลตัวยามีโคบาลามินรักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ มาม่าโอเครสทงคตสึเธอน่าจะชอบนะ
มีเหตุการณ์ที่สมุทรปราการค่ะผู้เสียหายชื่อว่าคุณปุ๋ยคุณผู้ชมคะคบกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งตอนแรกเนี่ยคิดว่าเป็นนักธุรกิจแต่จริงๆแล้วเคยเป็นอดีตกตตรในพื้นที่ด้วยประเด็นคือวันนี้ที่มาเล่าให้ฟังเพราะก่อนหน้านี้จะร้องคุณกานต์จอมพลังช่วงนี้คุณกานต์ติดภารกิจที่ชายแดน